คุณผู้ชมครับสถานการณ์ตอนนี้นิ่งนอนใจกันไม่ได้แล้วล่ะครับ เพราะคุณน้ำฟ้าได้ตัดหนุ่มโสดออกไปแล้วถึง 2 คน แล้วคุณติติที่คุณน้ำฟ้าเลือกจะเป็นหนุ่มโสดคนที่ 3 หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุ้นท่าแท้ของคุณติติกันเลยครับ
คุยหน่อยคุยหน่อยอยากรู้ ถามเขาอยากรู้เปล่า
คุณน้ำฟ้าอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้ค่ะ
ถ้าอยากรู้นับ1 ถึง 100ให้หน่อยครับ
โอ้ยใจไป
สามพอไหม
เอาสามเอาสักห้าก็ได้ครับ
ห้าตามใจ
สีเขียว
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอ mini heart หน่อยได้ไหมครับ
โอเคไหมโอเคไหม 5 4
3 2 1
เรียบร้อย เรียบร้อยเลย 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 และค่ำคืนนี้สาวโสดเลือกชายหนุ่มที่มีเจ้าของ เป็นห่วงเป็นใย เป็นห่วงเป็นใย
ขอโทษครับขอโทษครับ
มีแฟนแล้วนะ
ครับผม
แฟนชื่ออะไรครับ
แฟนชื่อโบครับ
แฟนชื่อคุณโบคบมานานหรือยัง
5 ปีครับ
5 ปี วันนี้เขาไม่ได้มาแต่เขารู้ใช่ไหมว่ามารายการนี้
รู้ครับเขาเป็นคนบอกให้มาครับ
อ๋อ
ใช่ครับเขาบอกครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนคุณไหมฮะ
ก็ จะเป็น เพื่อนแฟนพ่อและพี่ที่ดีต่อไป
อ๋อมีลูกแล้วเหรอครับ
ยังครับหมายถึงเป็นพ่อให้แฟน
เป็นพ่อให้แฟน
บางทีใน moment
เป็นทุกอย่างให้แฟน
บาง moment ก็เราก็เป็นพ่อ บางทีเราเป็นเด็กอะไรเงี้ยครับ
นะฮะอ้าวมีอะไรอยากจะบอกกับสาวโสดของเราที่เขาเลือกคุณไหมเขารู้ใช่ไหมเขาเลือกคุณเพราะว่าคุณแบบเฮ้ยระวังลื่นนะครับ
ครับก็จริงๆเป็นห่วงจริงครับ ครับเพราะว่ามันลื่นจริงเพราะผมตอนซ้อมก็ลื่น
ครับ
ก็อยากจะขอโทษนะครับ
ไม่ให้อภัยค่ะ
อย่าหวังว่าต่อไปเนี้ยแกจะได้ snack ไปกินอีกเลย
ตอนแรกว่าจะให้3 ลังไม่ให้แล้ว
อย่าไปว่าเขาเลยค่ะน้องน้ำฟ้าพิกัดร้านกาแฟอยู่แถวไหน
โอ้ย
จะไม่ชิมเหรอครับ
จะไปเผา นะฮะอ้าวก็ถือว่าเป็นเกมนะมาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะ ชนะแล้วก็ได้ไปดินเนอร์ด้วยขอให้ได้อร่อยกับดินเนอร์นะครับขอให้ความรักสวยงามให้ยืนตลอดไปเลยนะ
ครับ
เอาไปดินเนอร์กันเลย Lucky in game ไงแล้วก็อาจจะ unlucky in love ไปได้บ้างแต่ไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีหนุ่มๆเนี่ยก้าวเข้ามาหลังจากคุณออกจากรายการไปนี่หนุ่มๆเข้ามาเพียบแน่นอนขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับสาวโสดของเราด้วยครับ และในเมื่อสาวโสดของเราไม่ได้เจอหนุ่มโสดกูรูโดนเลยฮะมา
ก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดเท่ากับคนที่ต้องโดนทั้งหน้าเปื้อนกับแป้งโปะ
โอ้
เป็นอะไรอยู่แล้ว
พี่เกดมีงานต่อเหรอ
สบายอยู่แล้ว
พี่คอแม่เดี๋ยวเสื้อเลอะ
ขนลุกเลยพี่เกลือ
อ่ะ ไป
ผมไม่มีอะไรจะบอกนอกจาก
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยแต่งงานขอแต่งงานก่อน เฮ้ยขอแต่งงาน
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
แป้งสองรอบ
แล้วก็ขยันด้วยขยันขยันขยันเดา โดนกี่รอบนะ
สอง
สองรอบ วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ กลับมาเจอกับรายการของเราได้นะทุกวันอาทิตย์2ทุ่ม15หลังข่าวในพระสำนักนะครับและที่สำคัญนะครับรายการของเราสามารถชมย้อนหลังที่แรกที่เดียวทาง True Vision Now ครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับรู้ไหม
ใครโสด
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถ้าคนไหนโสดได้โปรดเธอ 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 ทุกวันที่ผ่านถ้าคนไหนโสดได้โปรดเธอ